ดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
พิษณุโลกค่ะ
พิษณุโลกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสุโขทัย แต่ว่าตอนนี้เรามาได้ 80% แล้ว เรามาจากสุพรรณ เราออกจากสุพรรณตั้งแต่ 9 โมงตอนนี้ บ่าย 2 แล้ว เดี๋ยวเราแวะทานข้าวกันที่พิษณุโลกก่อนนะคะ ถึงไหนแล้วคะ ตอนนี้เรา
สุโขทัยค่ะ
ถึงสุโขทัยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแวะคาเฟ่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปอุทยานแห่งชาติกันค่ะ ตอนนี้เวลาบ่าย 3:54แล้ว จากสุพรรณบุรีตั้งแต่ 9 โมงกี่ชั่วโมง อ่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวเราก็จะไปคาเฟ่กันค่ะ ไปดูกันเลย เป็นร้านกาแฟนะคะแล้วตรงข้างหลังกาแฟจะเป็นโฮสเทลนี่เขาบอกว่าคืนละ650จะมีห้องน้ำในตัว แต่ว่าถ้า350จะเป็นห้องน้ำรวมนะคะ อยู่ที่สุโขทัยถ้าแบบว่าสนใจมาได้เพราะร้านกาแฟดีมาก แล้วก็กาแฟก็อร่อย บรรยากาศดีมากค่ะ เป็นทางระหว่างไปอุทยาน ประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ สีชุมคร่าวๆเหมือนจะเดิม จะเป็นประมาณนี้ เป็นรางแล้วก็มาบูรณะใหม่ค่ะ
2 hours later.
ทุกคนตอนนี้เราอยู่อุทยาน ประวัติศาสตร์สุโขทัยนะคะ นี่เราเช่ารถมาแล้วก็เราจะต้องเสียบัตรค่าเข้านะคะ คนละ 20 บาท แล้วก็ค่ารถนี้ 10 บาท ถ้าเป็นจักรยานคันละ 10 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นอันเนี้ย
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าคันละ 30 บาทค่ะ
ผ่านคือค่าเข้านะค่ารถอีก200
ใช่ ค่ารถอีก200ต่างหาก แต่ว่าถ้าเช่าจักรยานคันละ30ค่าเช่าอีกคันละ10 บาทค่ะ
ลาก่อนนะครับ
วัดศรีสวายนะคะ วัดศรีสวายมีรูปแบบเป็นปราสาทเขมร3องค์เรียงกันเป็นโบราณสถานสำคัญของวัด ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของวัดมหาธาตุ พบชิ้นส่วนเทวรูปในศาสนาฮินดู เชื่อว่าเป็นโบราณสถานในศาสนาฮินดูลัทธิไสยวนิกาย เพราะมีรูปพระศิวะประทับนั่ง ภายในซุ้มด้านตะวันตกของปราสาทลานกลาง ต่อมาภายหลังมีการสร้างเพิ่มเติมวิหารด้านหน้าเปลี่ยนแปลงเป็นวัดทางพระพุทธศาสนา นี่อันนี้จุดที่7นะคะ วัดสะศรีค่ะ นี่นะคะ เราอยู่กันที่วัดสะศรีค่ะ ที่เขาบอกว่าเป็นจุดที่7นะคะ จากที่เขาบอกมาเขาบอกว่ามันอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของวัดมหาธาตุค่ะ ก็ถือว่าเป็นวัดที่ใหญ่อีกแห่งหนึ่งบอกว่าสิ่งสำคัญของวัดนี้นะคะ ก็คือเป็นเจดีย์ทรงระฆัง แล้วก็เป็นโบสถ์กลางน้ำค่ะ นั่นแหละ อ่ะมารู้ประมาณแค่นี้ อะไรนะ ไม่มีทาอะไรเรานะ มันประมาณ 5:30 แสงมันสวยมาก เป็นเวลาที่แบบพระอาทิตย์จะตก มันก็จะแบบว่า อ๋อ 6 โมงแล้ว แสงมันก็จะสาดๆอย่างเงี้ย มันจะทำให้ถ่ายรูปสวยมากๆเลย ใครมีโอกาสแวะมานะคะ ตอนนี้เราอยู่วัดมหาธาตุนะคะ ชมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ
ก็แถวนี้แถวนี้แหละ
เข้าที่พักกันแต่จริงๆอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนี่ถือว่าเป็นมรดกโลกเลย นี่ขอบคุณค่ะ
แม่ ทานน้ำอยู่ฝั่งโน้นอะ
นี่คือเมืองสุโขทัยตอนคืนกับหญิงสาวชาวสุพรรณหนึ่งท่านนะคะ หญิงงามชาวสุพรรณบุรี ดีค่ะ นี่เรากำลังไปไหนกันคะ
ไปถนนคนเดินสุโขทัยค่ะ
สุโขทัยธานีเขาเขียนไว้แบบนั้น
สุโขทัยธานีด้วย
ใช่
ไม่เคยได้ยิน
เราไปดูกันว่าเขามี
อะไรให้เรากินมั่ง
ใช่ ให้กินจุบจิบจุบจิบ ไม่ต้องกินเยอะกินจุบจิบจุบจิบพอ
หลายๆจีบหนักนะโว้ย
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน
ค่ะ
เย
<laughs> เย่
้ เพลงโจ๊ะมาก นี่เราเดินกลับจากตลาดคนเดินถนนคนเดินแล้วนะคะ ดูของที่ได้โอ้ย
ไหมบอกแล้วว่าไม่มีผ้าถุง
แต่ว่าของกินเยอะมากๆเลย
เดี๋ยวเราไปรีวิวตอนเปิดดิ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราซื้ออะไรมาทานบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ พอดีว่าโชคดีว่าที่พักเราอยู่ใกล้กับถนนคนเดินเราก็เลยเดินไปได้ แต่เนี้ยก็คือยังไม่ได้ทานข้าวเย็นกันเดี๋ยวไปดูว่าเราซื้ออะไรกันมาบ้างนะคะ นี่นะคะจัดปาร์ตี้ก็จะมีซูชิข้าวคลุกน้ำพริกไส้กรอกยำมาม่าพิซซ่าเวียดนาม อันนี้ปาท่องโก๋ฝรั่งเศส แล้วก็อันนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ พร้อมทาน เย้ สวัสดีเลยสอนค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา5:59ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตักบาตรกัน แต่ว่าเขาบอกว่ามันตัก6 โมงไม่รู้ทันหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เช้ามากเช้ามาก
อันนี้ขายยังไงคะ
ชุดละ30 บาทค่ะ
พระมีกี่รูปอะคะค่ะ
ประมาณ8 ลูกค่ะ
อ๋อครบ
ชุดใส่บาตรค่ะ
ซื้อชุดใส่บาตรค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปใส่บาตรกันนะคะ ก็จะมีขายที่ตลาดข้างหลังแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็มีนะคะ เดี๋ยวเราไปใส่บาตรเช้ากัน เย้ตอนนี้นะคะ เราก็เตรียมของใส่บาตรแล้ว นี่ เรามานั่งรอแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอใส่บาตรกันค่ะ
อิมินาตัสสะปุญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุ
นี่นะคะ background กับหนุ่มสาวชาวสุพรรณ นี้เราอยู่กันที่วัดพิพัฒน์มงคลจังหวัดสุโขทัยค่ะ วัดสวยมาก วัดสวยมากๆจริงๆ เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศกันดีกว่า
คำค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมา สร้างสักการะหลวงพ่อทองคำแล้วก็จะซื้อเทียนมงคลตามวันเกิดนะคะ เล่มละ 99 บาท แล้วก็ท่านหลวงพ่อจากข้างในเดี๋ยวเราไปไหว้กันเลยค่ะ อากาศเป็นไงบ้างคะ
ร้อนมาก
ร้อนมาก วันนี้แดดแรงมากๆเลย อันนี้เราไหว้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวไปหา ที่หลบ หรือว่าจะกลับไม่แน่ใจแต่ว่าแดดแรงมากวันนี้ ทากันแดดแรงๆแล้วก็อย่าลืม ใส่เอาร่มมาด้วยนะคะ ร้อนมากๆเลย กันที่ร้านระเบียงกาแฟค่ะ เรามาทานกาแฟ ต้องคาเฟ่ hopping สักหนึ่งกลุ่ม แต่ว่าบรรยากาศเป็นแบบทุ่งนาทุ่งนาสวยดี เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ บะหมี่ต้มยำเกี๊ยว เป็นไง
บะหมี่แห้ง
วิว ยากมาก อ่ะ ทำไมมันไม่มีใครมาเลยงง
มันมีทางอื่นมากกว่า
ไม่มี มันมาได้ทางเดียวแล้วมันก็กลับได้ทางเดียวด้วย เพราะว่ามันอยู่กลางแม่น้ำมาได้ทางเดียวค่ะทุกคนเป็นพยาน มาอีกทางหนึ่งที่สามารถมาได้ก็คือพายเรือมาแล้วแหละ
เขากำลังสร้าง
ใช่เขากำลังสร้าง นี่ภาษานะคะ สร้างขึ้นเพื่อแบ่งแม่น้ำระหว่างสองฝั่ง อันนี้ก็คือฝั่งแม่น้ำปิง แล้วก็ทางนี้คือฝั่งแม่น้ำน่านค่ะ แล้วก็จะรวมกันเป็นเส้นนี้หรือที่เราเรียกว่าปากน้ำโพนั่นเอง
อยู่ตรงกลางนี่
นี่โอ้ลมดีมาก ทุกคนเพราะว่ามันอยู่ตรงกลางพอดีเลย เราพาไปชมวิวกัน นะคะ แม่น้ำน่านฝั่งนี้ก็คือแม่น้ำปิงแล้วเขาก็จะมารวมกันตรงนี้ เห็นไหมว่ามันยังเป็นรอยแบ่งแม่น้ำอยู่เลย เขาไม่ได้รวม ถ้าสมมติว่าใครมาเที่ยวนครสวรรค์หรือว่าแวะ ผ่านอย่างนี้ก็แวะมาชมได้นะคะ เย่เปิดวาร์ปมาชัยนาทนะคะ ตอนนี้เราอยู่ชัยนาทแล้ว เรามาแวะทาน
ลาบเป็ดชัยนาท
เย่ เดี๋ยวใส่ร้านนี้จริงๆไม่เคยทานแต่ว่าดูคนแวะเยอะ ก็เลยแวะทานดีกว่าว่าจะอร่อย หรือเปล่า เฮ้ยวันนี้เราเดินเราทำกิจกรรมครบเลยอะเดิน บรรยากาศดีมากมาตอนเย็นๆเหมือนฝนจะตกเลยค่ะ นี่มีสนามเด็กเล่นด้วย ในตำนาน ต้มยำปลาอินทรีนะคะแล้วก็
ปลากระพง
ปลากระ หมูแดดเด
ป๊ากินแต่น้ำได้ป่ะต้มยำอ่ะ
ียว ลาบเป็ด เราจะมาชิมลาบเป็ด ลาบเป็ด ตัวเราช่วย อร่อยเนาะ อร่อยอร่อยทุกคน รสชาติอร่อยเราทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับ
กลับสุพรรณบุรีแล้วค่ะ
เย้ เดี๋ยว
ทริป
ก็ เรา
2 วัน 1 คืน
แอดสุโขทัย แล้วเราขอปิด vlog สุโขทัยไว้เท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด ไลค์
ติดตามไลค์
แล้วก็กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย